Herbal Plus อาหารเสริมสารสกัดสมุนไพรไทย เก้า ชนิดค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ สารสกัดพลูคาว ตัวนี้มีสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง มิลลิกรัม เป็นพระเอกและโด่งดังมากในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระ ยับยั้งและป้องกันเซลล์มะเร็งค่ะ ช่วยในเรื่องของการลดน้ำตาลสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานด้วยนะคะ แล้วก็มีงานวิจัยรองรับ ว่าสามารถต้านเชื้อไวรัสตระกูลซาร์หรือโควิดของเรานั่นเองค่ะ ตัวที่สอง สารสกัดมะระขี้นก ตัวนี้เป็นพระรองที่ไม่แพ้พลูคาวเลยค่ะ มะระขี้นกเนี่ยค่ะจะช่วยในเรื่องของการยับยั้งและต้านเซลล์มะเร็งได้เช่นกัน แล้วก็ยังช่วยลดในเรื่องของการลดระดับคอเลสเตอรอล ลดไตรกลีเซอไรด์ในตับ แล้วก็ลดความดันโลหิตด้วยนะคะ ตัวที่สาม เป็นสารสกัดมะขามป้อมค่ะ ตัวนี้จะมีวิตามินซีที่สูงมากๆ ช่วยดูดซึมวิตามินได้ดีกว่าชนิดอื่นๆนะคะ แล้วยังช่วยต้านในเรื่องของไวรัส แบคทีเรีย ต้านมะเร็ง บำรุงผิวพรรณ บำรุงสมอง บำรุงประสาท บำรุงโลหิต ยังช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลด้วยค่ะ ตัวที่สี่ สารสกัดสมอพิเภกค่ะ สมอพิเภกเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการต้านเชื้อแบคทีเรีย เชื้อไวรัส ลดความดัน ลดการอักเสบของสิว และบำรุงร่างกาย ตัวที่ห้าก็คือสารสกัดสมอไทย ขับสารพิษออกจากร่างกายนะคะ ตัวนี้จะช่วยบำรุงผิวพรรณของเรา บำรุงลดอาการอ่อนเพลียของร่างกาย และตัวที่หกค่ะ สารสกัดใบหม่อน ลดการเกิดเชื้อในร่างกาย ลดการเกิดไขมันในเส้นเลือด แล้วก็ลดระดับคอเลสเตอรอลด้วยค่ะ ตัวที่เจ็ด สารสกัดใบมะรุม ตัวนี้จะช่วยยับยั้งและป้องกันเซลล์มะเร็งนะคะ ลดไขมันในเส้นเลือด ลดคอเลสเตอรอลด้วยค่ะ ตัวที่แปด สารสกัดขิง ตัวนี้จะช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ยับยั้งและป้องกันการเกิดเซลล์มะเร็ง ลดไขมันในเลือด และก็ลดระดับคอเลสเตอรอลค่ะ ตัวที่เก้าก็คือตัวสุดท้ายนะคะ สารสกัดใบกะเพรา ตัวนี้มีงานวิจัยรองรับและคุณหมอแนะนำนะคะ ให้ทานในช่วงโควิด ช่วยในเรื่องของการต้านเชื้อแบคทีเรียต่างๆค่ะ สารสกัดสมุนไพรทั้ง เก้า ชนิดนะคะ รวมอยู่ในนี้ค่ะ Herbal Plus อาหารเสริม ซึ่งผ่านมาตรฐาน อย ไอ เอส โอ จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี และ FDA ด้วยค่ะ เพียงทุกๆท่านทานวันละเม็ดก่อนนอนนะคะ จะช่วยให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ต่อต้านเซลล์มะเร็ง เสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรค กินทุกวันดีทุกวันแน่นอนค่ะ